ว้าว น้องเอ้ยธรรมดา เรื่องอะไรเยอะน้องเอ้ย ต้องวนกลับไปกลับมาอีกนะต้องไปกลับรถ รถโคตรติดอะฝั่งนั้นน่ะแม่ง เลยดวงอาทิตย์ในร่างรา ชิดซ้ายเหรอ โอเค โอ้โหมึงรถ โคตรโคตรแม่รถติด นี่เราย้อนกลับมาก็จะกลับรถไปเนี่ย อะไรมานอกกู โอ้โคตรแคบเนี่ย ข้างหน้าไปไม่ได้นะเนี่ย ไปดูเว้ย ขอบคุณครับที่หลบให้นะครับแต่ว่า ตรงนี้จะไปได้ไหมนะงั้นแหละอ้ายอ้ายอ้าย โอ้ขอบคุณครับผม โอ้โห กระจกแม่งกูต้องเปลี่ยนใหม่แล้วต้องไม่เอาไปแฮนด์แล้วแม่ง มันตีวงกว้างขึ้นว่ะกระจกไปแฮนด์นะ ขอแทรกหน่อยเด้อ แต่กระจกเดิมแม่ง มองชัดประโยชน์เยอะกว่า โอ้ยหมดเยอะทั้งนั้นอะ เฮ้ยเขาหลบให้เราว่ะยกเท่ โอ้โห โอ้โหขอบคุณครับ เราเยอะเกิน อาจารย์ฟุตบาทฟุตบาท เขาก็ต้องหลบให้เราแหละเขากลัวเราไปขูดรถเขาเนาะ โอ้ ทำไมน้องเลย รถมันหลายบด โอ้โหโอ้โห ปาดเถอะ ขึ้นนี้ได้ไหมเนี่ยสูงเกินเหรอ ทำไมไม่พากันไปล่ะครับ แม่งจอดชิวเฉยว่ะ แล้วที่มึงจะรีบไป โอ้ โอ้มันครับผม โอ้โทษโทษโทษ รถเยอะรถเยอะโอ้ ขอแทรกไงเด้อ วันนี้ก็ขอเป็นนักปราชญ์นะครับเราเนี้ยเป็นนักปราชญ์ปาดหน้า นักปราชญ์ ปาดหน้า <laughs> อีกแล้วเปิดมองนี่แหละเงาได้มองเนี่ย เดี๋ยวแม่งชนแต่ดังเป๊กเลยนะเนี่ย จะมีหน้าไปทำกับเขาอีก เอา โอ้ เยอะเกินทำไมน้องโอ้ ก็จะออกได้ง่ายไหมเนี่ยมองเนี่ยสามโคกเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่สามโคกนะ แม่ง เย็ดเค สีอย่างงามอ่ะคันนี้โตโยต้าคันนี้ CRD สีงามว่ะสีน้ำเงินเหมือนเราเลย ว้าวว้าวว้าว ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมมันแบบนี้ มันติดโดนเติบไปดิ กูเสียกระจกกูแค่เท่าเลยเนี่ย กลัวไปขนรถเข้าเจ้าว่ะ รถบัสโอ้เสียวเสียว เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ ไอ้เหี้ย อีกนิดเดียวแม่เย็ด เกือบตายมากู เหี้ย อีกนิดเดียวกูไปเคี่ยวเขาแทนกัน ถึงอยากรถเหยียบตีนนะโอ้ ต้องเข้าเส้นในแล้ว เนี่ยมันหนักตรงสามโคกเนี่ยแหละผมว่าเนี่ยวันนี้ เริ่มออกจากโล่งนิดไม่โล่งแล้วแหละ <laughs> ไอ้ชิบหายเอ้ย เขาจะสบายดีไหมเหรอ ขูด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  ให้แน่เว้ย เนี่ยเมื่อกี้เติมน้ำมันปั๊มเนี้ยแล้วก็ไปยันน้องคนนั้นน่ะ พี่คนนั้นน่ะ เนี่ยก็กลับมาที่เดิมเนี่ยแล้วนะ เธออย่าทิ้งฉันไปว่าฉันไม่อยากเชื่อเลย ตึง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  ตึง โอ้คนนี้ก็เท่เลยว่ะ บะซี่แกร้อนน่ะอย่าใจเราเย็นๆดีโท นั่นน่ะคันทอดังเบิ้ลแน่เบิ้ลเอาเบิ้ลเอาเหยียบเอาเหยียบเอาได้ เธอสนิทคือรอดเนาะเพื่อล่ะ หมอเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาอ่ะ ขอดูแลลูกสาวแม่จนวันตายตายตาย โอ้ โอ้เขาซ่อมทางเนี่ยเขาดำทางใหม่เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกันแน่ถ้าแบบนี้ให้กูไปตังก่อนเถอะ เฮ้ยตายจริงเลย เนี่ย บ่นดีจัง ทอมันยางแบบโหคนลั่นนะพอน่ะ แม่งคุยกันเฉยอีกพวกมึง โอ้เสียเว้ย เฮ้ย มึงเจอ15เป็นไงล่ะ แม่งรถเยอะกูเสียวว่ะไม่กล้าออกไปแอบ เล่นอื่นว่ะ เอา MX แม่งขับห้าวว่ะ ผมมาทอดังแน่ กูดังสุดๆหรอกพอ ฉันจะเอาให้ตายตายตาย ต้องออกซ้ายไหมเนี่ยเพราะมันจะเลี้ยวซ้ายว่ะ ไม่เห็นทางข้างหน้าเลยเป็นยังไงตอนเนี้ยทางข้างหน้าเนี่ย น้ำจีนะ เฮ้ยกูไปเหยียบน้ำกูไปเหยียบน้ำ อ้าว โอ้เกิดอะไรกู ไปเหยียบน้ำ เจ้านั้น กลับมา เราจะเลี้ยวซ้ายบางประหันนะท่านว่า มารักกับอ้ายคนนี้ ปทุมธานีบางประหันนะฮะเอาจะเลี้ยวซ้าย แม่เสี้ยนแม่เสียนเลยข้าวแกงแม่เสี้ยน แม่เสียนข้าวแกงโถอ่านป้ายผิดขออภัย ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตา ใส่ใจอายนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อใหม่ โอ้ตึกนี้มันโคตรเก่าเลยว่ะ เฮ้ย เหมือนทางจะดีขึ้นนะ ต้องอย่างนี้ดิ ให้แน่เนี่ย โล่งๆนะเว้ย โอเคหลังจากที่เราติดรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะว่า ตอนนี้6 โมงแล้วเย็ดขี้ ไปยาวๆ ใส่ใจได้กันมอง ไอ้นี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ ตลอดมา และขี่รถไฟนะ ขอสัญญาว่าจะไม่เพียงแค่นอน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยขับสบายหน่อยแม่งเนี่ยขับเรื่อยๆอย่างเงี้ยรถไม่ติด ล็อกคันเร่งยาวๆ เฮ้ย เฮ้ยไฟแดงว่ะ มา เราทักทายสัก800หน่อย ไปต่อดากดิเราจะไปใกล้ๆป่ะ โอ้โห ปาด อันนะ โอ้โห โอ้มีครับผม ไปไหนครับพี่ ไปไหนครับ
กลับบ้านครับอยุธยานะครับ
อ๋ออยุธยา
ไปไหนนะครับ
เหมือนกันพี่อยุธยาเนี่ยรจนะพี่
อ๋อผมก็ถึงโรจนะเหมือนกันครับ
ครับผม <laughs>
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ ไปหาแฟนครับ
รถเยอะมากเลยครับ
โอ้โหเยอะพี่
ออกมาได้
ตรงสามโคกไงพี่
ครับรถติดยาวเลยนะครับถนนใหม่อ่ะ
ใช่ครับแน่นเลย ไปครับผม แม่กล้าทักก็ได้คุยเห็นไหม ถึงccไปต่างกันน่ะ ใจเราเหมือนกันพี่ แจ๋ว เพื่อนกล้องมันดับเหรอวะ อ๋อไปได้แค่800ฮะ หน้าพี่เขาเป็นอย่างโก้เลยว่ะ มันจะมาสระบุรีด้วยใช่ไหม โอ้ยสะพานจะเป็นหลายหมองเนาะ นี่แหละครับเด็กมันนอนเข้ากรุงเรื่องนี้แหละ ตื่นทางนิดหน่อย เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห หมาตายดิ อะไรครับเนี่ยเละหมดเลย แม่งน่ากลัวว่ะ โอ้ ไปเอเชียเหรอวะ มันบอกให้เราเลี้ยวอะไรวะเนี่ย เลี้ยวขวาเหรอเลี้ยวไงวะเนี่ย ห้องต่อ โอ้ทำไมเนี่ย แดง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  ผ่าไฟแดงจนได้กู เส้นไหนวะเนี่ย Is man no man โห อะไรครับเนี่ย เนี่ยไปตรงนี้มันน่าจะไปซอดวัดนะผมว่านะ วัด พนัญเชิงวัด นั่นไงว่าถนนโจรจริงๆด้วย ใจมีความหวานเพลิน แล้วก็เดินทาง12 กิโลเมตร สอดไฟน้อยเนี่ยเส้นเนี่ย ป๋ายางเด็ดว่ะ เส้นไหนเนาะเนี่ย เขาว่าคูปตาป่ะ ปาด 40สักคันนะครับอยากได้ป่ะ โอ้ อ้าวที่นี่มาที่ไหนมาเนี่ย เฮ้ย มันแมนอ้าวมาสอดหนีนี่ว่าเฮ้ย บ้าเอ้ย มาสอดอยุธยาซิตี้ อ๋อมาสอดนี่รถตัดเนี่ย มาถึงมาสอดอันโรบินสันเนี่ย เมือง ซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายตอนสิหักไผก็ใจอักเสบ แล้วก็ไปไปตามสเต็ปก็ได้ หมดแล้วหมดแล้วหยุดยาแล้วเนาะ เว้ยมันอยู่ ว้า